สวัสดีครับ พบกับผมอีกแล้วนะครับ เต้มอเตอร์รถมือสองของคนมีสไตล์ครับ รับซื้อขายแลกเปลี่ยนรถเก่ารถใหม่ รถวินเทจ รถยนต์และมอเตอร์ไซค์ทุกรุ่นทุกประเภทนะครับ วันนี้ นี่ขนาดเวลาห้าโมงครับ แดดเปรี้ยงๆกลางแดดเลย ขอขายรถตัวเองบ้างครับ ครั้งนี้ รถผมเองนะครับ ใช้งานมาประมาณ สี่ ปีกว่าๆแล้ว คันนี้กับเจ้า MG ZS นะครับ ผมเดี๋ยวมาดูรอบคันเลย รถเดิมๆทั้งคันเลยนะครับ ซื้อมาใช้งานครับตอนนั้น คันนี้เป็นตัวท็อปนะครับสลูป ปี สองพันสิบเก้า ครับ ไมล์อยู่ประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่นเจ็ดพัน กว่าโลได้ประมาณนั้นไม่ไม่เกินแสนสามครับตอนนี้ รถใช้งานเกือบทุกวันครับ รถใช้ได้สองระบบนะครับ ทั้งเบนซินแล้วก็ lpg ครับ ผมติดแก๊สตอน ไมล์ประมาณ แปดหมื่น โล แต่ว่าไม่ติดของธรรมดาไม่ได้แพงนะครับ ใช้งานได้ปกติครับ ก็พอใช้งานได้ หรือใครสนใจซื้อแล้วจะให้ถอดแก๊สออกก็ได้นะครับ เพราะบางทีผมก็วิ่งน้ำมันเหมือนกัน อ่า เดี๋ยวให้ดู เดิมๆครับ ยางเพิ่งเปลี่ยนใหม่ได้ไม่นานครับ รถ service ตลอดครับ อ่า ล่าสุดก็เพิ่ง ถ่ายน้ำมันเกียร์ไปนะครับ น้ำมันเกียร์ถ่ายไปหนึ่งตอนหนึ่งแสนสองหมื่นกิโล อ้าว อ๋อ เปิดผิดครับ อันนี้ฝาถังน้ำมัน รถเดิมๆครับ อ่า ห้องเครื่องครับ แบตเตอรี่ก็เปลี่ยนได้ ประมาณปีหนึ่ง นี่ครับ รถเดิมๆ รถผมใช้เอง ภายในสลูปอะไรใช้งานได้ปกติครับ เดี๋ยวนี่ครับให้ดู รถผมใช้เองก็จะ รกนิดนึงครับ ไม่ได้ ทำความสะอาด เดี๋ยวผมสตาร์ทให้ฟังเสียงเครื่องครับ เดิมๆทั้งคันนะครับ อันนี้สลูปใช้งานได้ปกติ นี่ครับ สลูปเปิดใช้งานได้ปกติ เป็นตัวท็อปสุดของรุ่นนั้นนะตอนนั้นเลยครับ ปี สองพันสิบเก้า ใครหารถใช้ราคาไม่แพง คันนี้คุ้มๆครับ ผมขายเพราะว่าจะไปซื้อพวกรถเจ็ดที่นั่งนะ โอเคครับผม เดี๋ยวเอามาเดี๋ยวมาดูด้านท้าย ด้านท้ายก็เก็บของได้เยอะครับ เบาะท้ายพับได้ นี่ครับ ตัวนี้สามารถยกออกได้นะครับ แล้วก็เบาะท้ายก็พับไปข้างหน้าได้ครับ เนี่ยครับ ดึงสามารถดึงตัวนี้แล้วก็พับไปแล้วเก็บของได้นะครับ เนี่ยครับ ดึงได้ทั้งสองฝั่ง ดึงปุ๊บ แล้วก็ยกตัวนี้ สามารถไอ้นี่ได้ครับ เก็บของขนของได้ใครสนใจมาดูรถมาลองขับได้นะครับ ณ ตอนนี้วันที่ถ่ายวันนี้วันที่ วันที่ถ่ายวิดีโอวันนี้วันที่สิบ สิบสิงหานะครับ อ่า ไมล์เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นหกร้อยห้าสิบกิโลนะครับ ก็เอาเป็นว่าไมล์ไม่ตีไปไม่เกินแสนสามแล้วกันครับ เพราะรถผมก็ใช้ทุกวัน แต่ไม่ได้เป็นบางทีก็วิ่งไกลบ้าง บางทีก็ไม่ได้วิ่งไกล ใช้ได้สองระบบ หรือใครอยากให้ถอดแก๊สออกได้ครับ เดี๋ยวผมถอดให้ แก๊สไม่ได้แจ้งลงเล่มครับ ระบบแก๊สไม่ได้แจ้งลงเล่ม อ่า สรุปปิดได้ปกติครับ
อีกาจากพิมพ์
อ่า
เสื้อ
ระบบกล้องถอย เซ็นเซอร์รอบคันใช้งานได้ปกติ โอเคครับผมฝากไว้พิจารณาหนึ่งคันครับ ใครหารถใช้งานคันนี้เลยครับผม สวัสดีครับ